สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิโกไอทีครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมานอกสถานที่นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ร้านล้างขัดเคลือบสีเคลือบแก้วนะครับแล้วก็ติดฟิล์มสำหรับผมนะเป็นร้านที่ดีที่สุดในประเทศไทยร้านนี้เลยเราอยู่กันที่ J-Glaze ครับนี่ของพี่เจี๊ยบของเรานี่เองนะครับเคยมาทำคอนเทนต์ที่ร้านพี่เจี๊ยบไปแล้วทีหนึ่งนะครับในช่วงโควิดบอกว่าโอ้โหเป็นร้านที่แบบว่ามีสุขลักษณะในการดูแลทำให้รถสะอาดและปราศจากเชื้อวันนี้ผมจะมาทำอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันดับแรกดูบรรยากาศร้านก่อนโอ้โหนี่เป็นไงฮะ J-Glaze เป็นร้านที่แบบว่าใหญ่โตมโหฬารแล้วรถแต่ละคันในร้านนี้นะครับน่าสนใจทั้งนั้นอันนี้รถพี่เจี๊ยบเองนะครับก็คือเป็นเบนซ์ 190e นี่มี Alpina ด้วยโอ้โหเป็นไง BMW Alpina โอ้โหสุดยอดนะฮะส่วนคันนี้ครับนี่คือรถอีกคันหนึ่งของผมนะครับคุณสมัยครับ คุณ <laughs> ผู้ชมบอกอะไรกันเนี่ยมีทั้งคุณสมรมีทั้งคุณเสมิร์ฟเพิ่งทำคลิปไปแล้วก็มาอีกคันหนึ่งแล้วนี่คือคุณสมัยครับชื่อเต็มๆของเขานะครับคือคุณสมัยวงเล็บก่อนคุณสมัยก่อน <laughs> เป็นแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับเข้าไปตั้งให้ใน Facebook ผมนะครับผมชอบมากขอบคุณท่านนั้นด้วยอาจจะจำชื่อไม่ได้ขออภัยคุณสมัยเป็น Mercedes-Benz W123 นะครับเป็น E-Class เมื่อประมาณปี 1978 1980 นะครับเป็นรถที่มีอายุยาวนานมากคันนี้ตั้งใจจะมาเปลี่ยนฟิล์มที่ร้านพี่เจี๊ยบวันนี้ครับพี่เจี๊ยบนี่มีฟิล์มหลายยี่ห้อมากมี V+ มี J+ แล้วก็มี 3M Crystal Line นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนฟิล์มกันแต่ว่าเป็นขั้นตอนมาตรฐานของร้านพี่เจี๊ยบก็คือมาถึงเนี่ยจะต้องเปิดฝากระโปรงนะครับเป่าระบายความร้อนเครื่องยนต์ก่อนเสร็จแล้วเอารถไปล้างอันนี้เป็นแพ็กเกจมาตรฐานสำหรับคนที่มาติดฟิล์มที่ร้านพี่เจี๊ยบนะครับร้าน J-Glaze เนี่ยแบบเดียวกันหมดเลยเสร็จแล้วมีลูบดินน้ำมันด้วยนี่ลูบดินน้ำมันทำความสะอาดสีผิวรถเสร็จแล้วก็มีเคลือบขัดสีแบบนี้นะครับเรียกว่าชักเงาเล็กน้อยก่อนที่จะทำการติดฟิล์มคุณผู้ชมดูคันนี้ทำไมผมถึงต้องติดฟิล์มใหม่ดูฟิล์มเขาสิเจ้าของเดิมใส่มานะมืดตื้อเลย <laughs> คือรถคลาสสิกรถเก่าแบบนี้เนี่ยเราควรจะเป็นฟิล์มใสควรจะเป็นฟิล์มใสเพื่อโชว์ภายในรถเนี่ยทำมาสวยมากนะคันนี้เป็นภายในแบบบิ้วใหม่หมดเลยนะครับตัวรถก็ปิ้งกระดองทำสีใหม่หมดปะผุทั้งคันเครื่องก็เป็น 1JZ Turbo ด้วยนะไม่ธรรมดาคันนี้ <laughs> เราไม่เน้นความเดิมนะฮะเราเน้นบรรยากาศคลาสสิกแต่ว่าขับสนุกด้วยฟิล์มดำมากก็เลยตั้งใจว่าจะถอดฟิล์มออกแล้วมันควรจะเป็นฟิล์มใสเดี๋ยวไปดูกับพี่เจี๊ยบกันครับว่าเราจะเลือกฟิล์มยี่ห้อไหนดีแล้วก็เอาความใสระดับไหนดีแล้วฟิล์มตัวนั้นดียังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนจะไปดูฟิล์มกรองแสงกันนะครับ ผมจะพามาดูคลังแสงของพี่เจี๊ยบก่อน <laughs> ร้าน J-Glaze นี่ผมบอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะครับ คุณดูบรรยากาศของห้องที่เป็น garage ของพี่เจี๊ยบก่อนนะครับโอ้โหสวยงาม ตกแต่งยังกับแบบว่าอู่รถนะเป็น garage รถจากญี่ปุ่น แล้วก็มีป้ายไฟมีป้ายนีออนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรถที่พี่เจี๊ยบสะสมไว้นะครับ ก็เป็น BMW E30 นี่ทำลายแบบสีเลอะๆนะ เป็น art สวยงามมาก เขามีหมวกกันน็อกทรงนี้ด้วยนะ เอาไว้ขับโชว์ในสนามแข่ง ฝั่งนู้นมี โอ้โห นี่น่าจะเป็น E21 หรือ E12 ผมจำไม่ได้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็มี BM อยู่ตรงนี้คันหนึ่งโอ้โห นี่ถือว่ารถเก่าคลาสสิก ยังไม่หมดแค่นี้ มีข้างในด้วย
Okay.
นี่อันนี้ด้านในครับ โอ้โห มาดูคลังแสง ตรงนี้นะครับ มีรถเก่าๆคลาสสิกอยู่ 2 คัน สวยมาก นี่คือ Fiat 650 650 cc ผมไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะฮะ อันนี้ความรู้ผมไม่ถึงจริงๆ กับนี่ครับ Alfa Romeo ทำเป็นรถแข่งเลยนะฮะ โอ้โห สวยน่ารักมากสีขาว มีเบาะรถแข่งวางอยู่บนหลังคา สิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจ คือพี่เจี๊ยบเนี่ยมีเบนซ์ 190e จอดอยู่หน้าบ้าน แล้วนี่ก็คือ 190e คันที่ 2 แล้วก็มีอีกคันหนึ่ง 190e คันที่ 3 เดี๋ยวต้องไปถามพี่เจี๊ยบ ผมไม่เข้าใจว่าคนอะไรทำไมต้องมี 190e 2-3 คันแบบนี้เลย เราจะมีรถแบบเดียวกัน 3 คันไปทำไม และอันนี้ก็เป็นรถที่เพื่อนๆพี่เจี๊ยบมาฝากจอดนะครับ โอ้นี่มีรถแบบออกแคมปิ้งนะ แล้วคันนี้เจ๋งมากชอบมากอ่ะอุ้ย Mazda RX-7 นะครับโอ้สวยมากเลยนะสีเป็นสีที่ชอบด้วยนะ อยากจะบอกเลยว่าถ้าได้คันนี้จะตั้งใจทำงาน <laughs> กาลาดนี้บรรยากาศดีมากนะครับ ตกแต่งด้วยพื้นอีพ็อกซี่นะครับ แล้วก็มีมุมนั่งเล่นแบบว่ามาดื่มสังสรรค์กันตรงนี้ได้ด้วย ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือพี่เจี๊ยบจาก J-Glaze ครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้จะเอาคุณสมัยก่อน พี่รู้ชื่อรถผมยัง
ไม่สมัยนี้
ชื่อย่อๆคือคุณสมัย เพราะว่าผมมีรถ3คัน มีสมอน มีสเมิร์ฟ มีสมัย3 คัน
โอเคโอเค
<laughs> คุณสมัยเนี่ยมันเป็น W123 มันเป็นรถแบบคลาสสิกพี่ เราจะติดฟิล์มแบบไหนดีครับ
ใส
ฟิล์มใสเนาะมันจะได้โชว์ภายใน
รถพี่ไม่ทำอะไรมืดต้องการมืด
ไม่
โอเคคือรถคนที่เขาต้องการติดฟิล์มแบบนี้สำหรับ
Okay.
W123 หรือรถคลาสสิกแบบของพี่หลามเนี่ย มันต้องหนึ่งก็คือว่าต้องเคลียร์ใส
ใช่
มองเห็นภายในที่เขาทำมา เห็นอุปกรณ์ตกแต่งเห็นลายเบาะเห็นลายหนังเห็นหน้าคนขับเอ้ยป้านี่แจ๋วลุงนี่จ้าบว่ะอะไรเงี้ยรถสวยต้องเห็นมาถึงปุ๊บทักทายกันแล้วรถคลาสสิกอ่ะมันชอบแบบเจอเพื่อนอยู่เรื่อยๆเขาก็อยากเห็นว่าใครขับไม่ค่อยมีรถคลาสสิกติดฟิล์มเข้มนะครับที่ผมเห็นอยู่
นี่ ลุงหลาม ใช่ ใช่ ของเดิมนี่ฟิล์มดำมาก ผมอุตส่าห์ไปซื้อไอ้ม่านมูลี่ข้างหลังมา อย่างเท่เลยนะ
ยังไม่เห็น
ใส่เข้าไปโอ้โหมองไม่เห็นเลยมองจากนอกรถนะครับ คราวนี้จะได้เห็นละเราใส่ฟิล์มตัวไหนดีพี่
อย่างนี้
พี่มีฟิล์มยี่ห้ออะไรบ้างในร้านพี่
โดยปกติอ่ะในร้านอ่ะผมจะมีอยู่3ตัว
ครับ
main หลัก top สุดของผมก็คือเป็น 3M Crystalline
อ่า
ซึ่งก็มีฟิล์มใส
ครับ
มีฟิล์มสีมีฟิล์มเข้ม
ครับ อืม
มีอีกตัวหนึ่งรองลงมาก็ B ผมก็คือเป็น 3M Ceramic Ultra Clear
ครับ
ก็มีฟิล์มใสฟิล์มเข้ม
มีทุกระดับ
ฟิล์มกลางทุกระดับเหมือนกัน ตัวล่างสุดผมเป็นตัวชื่อ V Plus ของเกาหลีเซรามิกก็ราคาประหยัด
อ่า
ส่วนฟิล์มใสเนี่ยผมจะรวมมันง่ายๆทั้งหมดเลย ไม่ต้องไงผมเขย่ามันเหลือใบเดียว
อืม
เอามารวมในนี้หมดที่ผมมี
นี่เป็นตัวอย่างฟิล์มสำหรับรุ่นใสโดยเฉพาะ
รุ่นใสโดยเฉพาะรถคลาสสิกเวลามาคุยกันคุยแผ่นเดียวพี่ไม่ต้องคุย่เอาแผ่นมา
นี่ แน
7-8 อัน เสียเวลาเอาอย่างเงี้ยฟ้าใสเนี่ยมันเป็นของ
<laughs>
V Plus เมื่อก่อนเนี่ยผมขายตอนนี้มันก็คุณภาพมันสู้พวกฟ้าใสตัวแพงๆไม่ได้ฟัง
อ่า อันนี้รุ่นราคาประหยัดใช่ไหม
อันนี้ประหยัด
อืม
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำละอันนี้ผมหมดโทษทีเลิกทิ้งเลย
ครับ อ้าวทิ้งเลยเออเออเวลาเลิกขายก็ดึงทิ้งเลย
ไม่ขายละ โทษทีครับ ดึงทิ้ง
อ่ะเอา
เขียวใส
อ่า
J Plus ฟ้าใส
ฟ้าใสพรีเมียมด้วยนะ
ฟ้าใสพรีเมียม
นี่ อ่า
3M Ceramic IR 70 3M Crystalline C70
อ่า นี่
1 2 3 4 เราก็จะมาเลือกกันว่าพี่ชอบอันไหนพี่ชอบเขียวไหมเราก็ไปทาบบนรถ
มีสี่ตัวนี้ รถผมมันออกเทาฟ้าฟ้า
คือจริงๆกระจกทุกคันมันมีสี
อ่ามันมีสีอยู่
ผมก็จะบอกว่าให้พี่ลองอันนี้ไปติด
ฮะ
พี่อาจจะบอกว่าผมก็ชอบก็สวย
อืมอ่า
พอผมฟ้าเฮ้ยพี่ฟ้าผสมกับกระจกเขียวกระจกน้ำตาลผมมันก็สวย
อ่ามันออกสีสวย
มันจะ blend ไปแล้วแต่กับรถ
อืมครับ
แล้วก็ภายในรถมันก็จะโชว์มาว่าเป็นสีอะไรมากน้อย
ครับ
Crystalline ก็สวยเพราะเป็นใสออกอมฟ้าแต่ฟิล์มพวกนี้ที่บอกอมฟ้ามันไม่เคยอมจริงเพราะมันเจอกระจกมันเปลี่ยนสีอีก
นี่ อ๋อมันแล้วแต่เนื้อกระจกแล้วสีอะไรดิ
ยกเว้นพี่เป็นของพี่สีแดงอะไรชื่ออะไรนะ
ซีบิกคุณสมร
หมอนเนี่ยติดนี้ก็ฟ้าเลยติดนี้ก็ฟ้าเลยอันนี้ก็เขียวเลย
เออ ใช่ ใช่คุณสมรมันมีกระจกชาแดงด้วย
เอามีชาแดงด้วย
ชาแดงชาเขียว
งั้นต้องมาใส่ฟ้า
เออ
มันจะได้ blend ไม่งั้นเขียวไปแม่งเขียวทะเลเลย
ออกไปนู่นเลย
เขียวไปป่าเลยคราวนี้แม่งเข้าไปซาฟารีไม่ได้
<laughs> เออ
พี่เลือกเอาแค่นี้แต่ในวันนี้ในฐานะพี่หลามาติดฟิล์มรถคลาสสิกเนี่ยผมเป็นผู้เลือกให้ด้วยราคา
อืม
economy คุ้มค่าไม่แพงเกินไปไม่ถูกเกินไปอันนี้ผมเป็นคนดูแลคันนี้
แน่ นี่ เผื่อเป็น
พี่หลาไม่ต้องจ่ายตังค์อันนี้ฟรีผมก็ไม่ได้เอาถูกที่สุดให้แต่ผมคิดว่าเอาดีที่สุดวันนี้ที่ผมมี
<laughs> ฮะ เผื่อเป็นตัวอย่างให้ใครที่แบบอยากจะติดฟิล์มอยากได้แบบราคาไม่แพงแต่เอาคุณภาพดี
คุณภาพดีๆราคาไม่แรงผมว่าถ้าบอกว่า10,000บางทีก็ไม่สมฐานะลูกค้าบางคนบอก10,000ไม่พี่ผมอยากจ่ายแพงกว่านี้เอาเราไม่ว่ากันนะสมมติว่า
ๆนี่ ครับ อ่า
8,000 พี่บอกพี่ผมอยากได้แพงกว่านี้ผมพร้อมจ่ายรถผมแพงพรีเมียมขึ้นมาหน่อย
อ่าพรีเมียมหน่อยพรีเมียมหน่อย เอาสักหมื่นกลาง
ผม 15,000 16,000 17,000อย่างเงี้ยผมมีให้ต่ำกว่าหมื่น
เนี่ย หมื่นกลาง
หมื่นกลางหมื่นต้นหมื่นปลาย
อ๋อเออ
แต่วันนี้ผมเลือกให้พี่เป็นอันนี้
ตัวนี้หมื่นกลาง
โอ้ ผมชื่อเจี๊ยบไงอันนี้ชื่อเจเจก็ เจี๊ยบนะฮะ
J plus ฟิล์ม J plus ก็คือฟิล์มเจี๊ยบ
นี่ครับ
plus นั่นเอง
J เจี๊ยบครับ V ก็วรงฮะชื่อผมอีกนะ
อ้าวเหรอ
คราวนี้เรามาดู
ตัวนี้ดียังไงพี่ตัวนี้ดียังไง
สเปคของมันนะครับถ้าเทียบ3ฟ้าแล้วกันเอาเขียวออก3ฟ้าเนี่ยตัวที่ดีสุดคือ Crystalline อันนี้เขากันความร้อนสูงนะครับอันนี้จาก 3M ดีมากผมบอกเลยว่าฟิล์มดีผมขายมาเสมอปอร์เช่รถคลาสสิกแพงๆหรืออะไรพวกนี้เขาก็จะใช้ตัวนี้กันแต่พออันนี้แพงไปนิดนึงลูกค้าบอกพี่รถผมไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น
ครับ
ผมก็แนะนำถอยลงมาถ้ายังอยากได้แบรนด์อยู่เขาจะมา 3M Ceramic
อ๋อ
3M Ceramic ตัวใสก็จะเป็นเรียกว่า IR 70 แต่การกันความร้อนมันจะสู้กับพวกตัวข้างขวานี้ไม่ได้หรือตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันจะกันความร้อนได้น้อยกันความร้อนได้น้อยหน่อยแต่ก็กันนะครับกันดีกว่าอันนี้กว่า
นี่ นี่ ครับ นี่
V+ แต่พอนี้ผมมาบอกพี่หลามว่าเฮ้ยพี่หลามเอานี้ดีกว่า J+ มันกันความร้อนได้สูงพอๆกับ
ตัวนี้
ตัวแพงๆ
เดี๋ยวจะลองโดยการทำผ่านเครื่องเทสให้ดูว่ากันได้ดีแค่ไหน
เรา เครื่องนี้มันบลายมันไม่สามารถอ่านได้ว่าฟิล์มยี่ห้ออะไรเข้ามาเขาก็จะ
นี่ มันไม่รู้ใช่
เช่นคุณเอาปกมือถือเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้ปกโทรศัพท์เสียบป้าบ
ครับ ปึ๊บ
โอ้ย75เนี่ยกันความร้อน แสงไม่ส่องเลยศูนย์ IRT อินฟราเรดไม่ผ่านเลย
ทุกอย่างศูนย์
UV ศูนย์หมดกันความร้อน 75% ครับอันนี้ดีมากครับเหมาะกับการขับรถอย่างนี้ครับนี่พี่บังไว้เลยครับไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
พูดเล่นพูดเล่น
เราลองเปรียบเทียบดูสัก2ตัว
เขียวป้าบดูค่าตรงนี้ teaser
นี่ TSER คือค่ารวมของการกันความร้อนและแสงผ่านได้รวมทั้งหมด
ภาษาอังกฤษหน่อยดิ
TSER ไม่รู้
สมอนหมอนเมิร์ฟเลยนะอีกที
สมอนสเมิร์ฟสมัย
สมอนเสมอสมัยพี่ท่องนี้ total solar energy rejection
Total Solar Energy Rejection นี่บอกรอบเดียวจำได้ด้วย
แปลว่า การกันความร้อนโดยรวมค่ามากดีค่าน้อยดีเอาดูตัวแรกเลยช่างมันช่างหัวมันเอาดู
ครับ นี่
45.3 ตัวที่2 52.1 โอ้โห 52 เลย
52.1 ทึบ 41.9.9
3M Ceramic Crystalline ตัวท็อป 51.8 แพงสุด
51.8
51.8 เรามาเทียบกับตัวนี้
52.1 ตัวนี้เยอะกว่าอีกเลขยิ่งสูงกว่าดีกว่าต้องทำอย่างนี้เลย
ประหยัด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 
เราเล่นไปถูกกว่าแต่กันความร้อนได้ดีกว่า
แต่แบรนด์อ่ะคนเราก็สบายใจเพราะซื้อแบรนด์นะต้องพูดอย่างนี้
แต่ เขาแบรนด์เขาดีจริง
แบรนด์ แล้วความรู้สึกระหว่าง แทบ52กับตัวท็อปสุด
ครับ
แฮบ51ไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกต่างกัน 1% ถือว่าประสิทธิภาพหรือคุณภาพเท่าเทียมกันเลยในราคาที่ประหยัดกว่าอธิบายเพิ่มเติมนะครับเวลาเราดูบนหน้าจอของเครื่องวัดฟิล์มแบบนี้นะครับตัวค่าบนสุดเนี่ยก็คือ
ไม่สามารถแยกกันได้
variable light นะครับก็คือแสงส่องผ่านฟิล์มนั้นได้ก็คือเป็นตัวบ่งบอกว่าฟิล์มตัวนี้จะสว่างจะมืดมากน้อยแค่ไหนอันนี้แล้วแต่เบอร์เราเลือกส่วนตัวที่2คือ IRT ตัวนี้จะเป็นค่าของอินฟราเรดอินฟราเรดก็คือความร้อนที่จะส่องทะลุฟิล์มเข้ามาในรถเราอย่างฟิล์มตัวนี้เนี่ยคือตัว 3M Crystalline C70 ตัวนี้เป็นฟิล์มตัวท็อปสุดเลยซึ่งจะสามารถกัน IR ได้ถึง 99% ก็คือ IR ผ่านได้แค่ 1% น่ะ UV ไม่ต้องพูดถึงนะฟิล์มระดับนี้ไม่ต้องพูดถึง UV ฟิล์มระดับ 800-900 บาทก็กัน UV ได้ 99.99 แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดถึง ค่ารวมก็คือเนี่ยค่า total solar energy ก็คือค่าความร้อนรวมที่มันสามารถป้องกันได้ก็คือ 51.8% ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่เราใส่วันนี้นะครับกับคุณสมัยนี่คือ J Plus Premium สังเกตว่า J Plus Premium เนี่ยจะมีค่าความสว่างนะครับก็คือฟิล์มมันเข้มกว่านิดนึงเขาก็เลยจะกลายเป็น 67 สำคัญตรงนี้ครับ ตรง IR เนี่ยกันอินฟราเรดเห็นไหมฮะ ฟิล์มตัวท็อปเนี่ยกัน IR ได้ในระดับ 99% แต่ J Plus ตัวนี้ก็กันได้ในระดับ 98% เลยนะ คือ IR ผ่านได้ 2% เหมือนกัน ถือว่าทำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นรถเนี่ยติดฟิล์มเข้าไปจะร้อนหรือไม่ร้อนอยู่ตรง IR เนี่ย ถ้าตรง IR เนี่ยคุณเหลือตัวเลขน้อยเท่าไหร่ คุณยิ่งเย็นมากขึ้นเท่านั้น ส่วน UV ก็ศูนย์เลยแน่นอน แล้วก็เนี่ยพอเป็นค่ารวมได้ 52.1 เลย เรียกว่าดีกว่าตัวท็อปอีก โอ้โห สุดยอด
โทษนะพี่โทษ
ครับครับ
มองกล้อง
แม่สว่างสดใสชัดเจน <laughs> ใส่ฟิลเตอร์
โอเคนะ โอเคนะเพราะฉะนั้น
เลยนะ
หรือจะเรียกข้อด้อยหรือข้อดีก็ได้
ครับ
อันนี้มันเข้มกว่าตรงนี้ครับ ผมทาบให้ดูอย่างนี้
อ๋อ
ดูเห็นไหมสามัน
สีตัวนี้เข้มกว่า
มัน 2%
ก็เท่ากับว่าความสว่างของรถเนี่ยก็จะน้อยกว่านิดนึงก็กันแสงได้ดีนิดนึง
จะเป็นสีที่ไม่ใสมากเพราะฉะนั้นโจทย์แล้วแต่ลูกค้าเราต้องคุยกันว่าโจทย์จะได้ใสกิ้งใสกิ้งก็ต้องมาข้างนี้แหละครับ
ใช่ใช่
หรือมาฝั่งนี้
นี่
แต่ต้องการความเย็นจริงแล้วก็เข้มก็ไม่เป็นไรมันดูแปลกถ้านี้ไม่เหมือนคนอื่นก็แนะนำอันนี้
นี่
เดี๋ยวก่อนรถพี่นี่ต้องบอกราคาก่อนพี่เดี๋ยวคนในบ้านเนี่ยเขาชอบถามว่าเฮ้ยคุณไม่พูดราคากันแล้วคุณจะรู้ไหม
ราคาเท่าไหร่
ของพี่นะผมขายเลยขับรถมาปึ้งลูกค้าเลยนะครับ 17,000 แถมล้างเคลือบสีให้ล้างรถดูดฝุ่นฆ่าเชื้อโรค
อันนี้แพ็กเกจมาตรฐาน
มาตรฐานโลกรับประกัน7 ปี
เห็นมี
ฟิล์มหลุดฟิล์มพองเปลี่ยนฟรี
เห็นมีถูดินน้ำมันให้ด้วย
มันเป็นขั้นตอนของมูลค่าของแถมที่มูลค่าแถมประมาณ 20,000 20,000 เอ้ย
เดี๋ยว
เยอะไปว่ะ
เอาใหม่พูดได้เอาใหม่ได้
ไม่เป็นไร
ได้
2,000 2,000 เวอร์ที่เป็น 2,000 บาทครับ
ติดฟิล์ม
2,000 ไม่ล้างรถดูดฝุ่นขัดเคลือบสีรูปดินน้ำมัน
รูปดินน้ำมัน
ทาเบาะใช้ของแม็กไกวให้ทั้งหมดเนี่ย 2,000 บาทคือเป็นแพ็กเกจที่ผมทำ detailing ในร้านลูกค้ามาอยากขัดรถแบบประหยัดเพื่อนกันพี่ส่งเพื่อนมา
ครับ
พี่เจี๊ยบขัดสีแบบประหยัดเด้ 2,000 แพงไหมพี่ผมไม่อายเขาหรือจะว่าเอ้ยพี่เจี๊ยบไม่ได้แพง 2,000 เราต้องธุรกิจเดินได้
ถูกอยู่แล้ว
ถูกอยู่แล้วแค่นี้เองนี่คือแถมให้พี่มูลค่า 2,000 เพราะฉะนั้น 17,000 จริงๆฟิล์มก็จะเหลือประมาณ 15,000 ผมก็ประมาณนี้แต่ผมขาย 17,000 นะครับ 17,000 ไม่แพง
แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตอนติดโอ้โหที่นี่นะครับเขาใช้วิธีลุมติดคือช่างเขาแบบว่ามาเต็มมาก
ไม่ประมาณอย่างน้อย ประตูคนละบาน
อัดกันเลยนะตัดฟิล์มลอกของเก่าแปะของใหม่เข้าไปอย่างรวดเร็ว
ประตูคนละ ไม่ ข้อสำคัญที่ทำไมต้องติดที่นี่ฟิล์มเราอ่ะไม่ตัดขอบมุมบนกระจกรถพี่
อ๋อไม่ตัดลนบนกระจก
เคยเห็นไหมที่เอาชอบกระ
เอามาทาบแล้วตัด
ฉีดน้ำทาบแล้วก็ตัดอย่างเงี้ยเอาแรงๆกระจกกูพังหมดเป็นรอยขีดหมดผมติดกับผนังที่เป็นประตู ผนังร้านอ่ะมันจะเป็นกระจกครับเราก็ตัดบนนั้น
เป็นรู ปประตู
แต่ถ้าเราต้องจำเป็นต้องตัดแบบเราก็จะตัดเป็นกระดาษใสๆพลาสติกใสๆมาตัดทำแบบเพื่อไปตัด
อ๋อ
แบบจริง
ไม่ตัดบนรถลูกค้า
ตัดน้อยที่สุดอย่าพูดว่าไม่ตัดเลยมันต้องเป็นไปไม่ได้พี่ก็ต้องมี
<laughs> ต้องวัดนิดหนึ่งพี่เจี๊ยบครับเมื่อกี้ผมแอบไปดูตรงกาลาดพี่ผมสงสัยเลยอยากจะถามพี่เรื่องหนึ่งว่าคนเราทำไมต้องมี 190E 2 คันด้วยพี่
มีสาม
3เลยเหรอ <laughs> ไปนับดูในนั้นได้ 3
ไม่ ถ้ามีคันเดียวพี่ก็ไม่ถามมีคันเดียวพี่ก็คงเฉยๆนี่สองก็ถามเลยอะถ้ามีสามอะ
พี่ ใช่ ยิ่งถามว่าพี่ <laughs> สรุปคือมี3คันเอาไว้ให้ถามล่าสุดเห็นมีคันที่4กำลังจะมา
เอามาสลับกับที่สาม มี
<laughs> มี 190E 4 คัน
มันเป็นรถกำลังมาครับตอนนี้ในเทรนด์ของเมืองไทยวันนี้ผมว่าราคาที่เด็กวัยรุ่นเอาไงพี่เด็กรุ่นน้องเราอ่ะ
แต่ ตอนนี้หลักหมื่นเองเนาะ
พี่ไปซื้อ E30 แบบที่พี่เล่นเมื่อก่อนสิฮะ
ไม่ไหวแล้ว
E36 อะฮะอะไรก็ไม่มี
ไม่มีแล้วคูเป้ตอนนี้
หา part ไม่มี 190e คันหนึ่งไม่ถึงแสนนะครับผมบอกน้องๆทางบ้านหลักหมื่นยังซื้อได้ยังได้เครื่อง
ตอนนี้หลักหมื่นละ
J หลักหมื่นยังซื้อได้ น้องไม่ทำอะไรไม่มีตังค์เก็บไปก่อนขับเล่นได้ พี่คิดดูที่ผมมี3ไม่ใช่อะไรจังหวะเราอยู่ในวงการมันเข้ามาก็ซื้อติดไปไม้ไปมือไปนวมมาก็ไม่ถึงแสนครับ
ของมันผ่านมา
ไม่ใช่บอกเมียว่าคันละ300,000 500,000ไม่ใช่นะคันละหลักแสนเพราะฉะนั้น3คันยังไม่เท่ากับซีวิกหรือแจ๊สคันหนึ่งเลย ผมพูดถูกไหม
จริงจริงจริง
แต่ค่าแต่งอะ สมอนก็เยอะ
<laughs> นะเดี๋ยวไปดูตอนลุมติดกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้คุณสมัยของเรานะครับก็ได้รับการติดตั้งฟิล์ม J Plus Premium เข้าไปเรียบร้อยนี่พี่เจี๊ยบนั่งอยู่ข้างในเห็นไหมฮะตอนนี้เรารถเราก็จะไม่ฟิล์มดำแล้วมันก็จะมองทะลุเข้าไปได้ข้างนอกฝนตกอยู่เดี๋ยวผมจะมีวันไหนว่างๆผมไปจอดกลางแดดแล้วให้เห็นว่ารถคันนี้มันใสแล้วมันมองทะลุมันก็จะดูเป็นรถคลาสสิกมากยิ่งขึ้นเพราะว่ารถคลาสสิกเนี่ยมันมีเรื่องของภายในที่เรา restore มาเราต้องเห็นด้วยว่ารายละเอียดเป็นยังไงรถคันนี้ยังสภาพดีอยู่ไหมม่านหลังยังใส่ไม่ได้เดี๋ยวมีรูปให้ดูใส่ม่านหลังแล้วสวยเวลามองทะลุออกมานอกรถนะครับเห็นมีมูลี่อยู่ด้านหลังใครสนใจ แวะมาได้นะครับที่ J-Glaze นะครับ พี่เจี๊ยบบอกว่าคุณ search ในแผนที่นะง่ายๆ 3M เหม่งจ๋าย หรือไม่ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ jglaze.com แล้วก็ Facebook Page ก็มีเข้าไปหาเบอร์โทรพี่เจี๊ยบนะ เบอร์โทรพี่เจี๊ยบจะเป็นเบอร์โทร 46 086 500 6666 นะสนใจฟิล์มตัวไหนโทรมาถามได้ ราคาถูกราคาแพงมีให้เลือก มี V plus J plus มี 3M เซรามิก มี 3M Crystalline อู้เยอะมากนะฮะ มาได้แล้วก็ได้รับบริการดีๆ แบบนี้เลย วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณสมัยวงเล็บก่อน <laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ